theme song โอเคพร้อมไหม
หน้าไม่ค่อย
ดูตัว5 4 3ไปแล้ว
บนทางเดินแห่งความฝันนี้อาจไม่มีพรมแดงปูทาง
อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกินโอ้โห แต่จุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป
ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจยังคงเดินไป
จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
หากจะล้มจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง
ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน
สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ
ให้ดังฝัน จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า
จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน
จะไปถึงปลายทางในวันนั้น
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดด
ให้ทุกสายตาจ้องมอง
ไปไขว่คว้าเอา
ให้คนชื่นชมตัวฉัน สักวันต้องเป็นของเรา
เป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
วันนั้นยิ่งใหญ่เกินใจ ของคนอย่างฉันจะให้ฝันของฉันกลายเป็นจริงให้ได้
ไม่เคยท้อ
ไม่เคยถอย
บอกตัวเอง
บอกกับใจว่าสักวันจะต้องเป็นวันของฉัน Academy Fantasy Academy Fantasy Academy Fantasy
โซ่
อนาถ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 
ลืมห้องสุดท้ายอ่ะ
ใช่น้ำหนัก
ลืมห้องเรียนไป
เละ
ลืม
เละ
อุ้ยฝัน อย่าลืมไอ้ที่
ฝ่ายไหนเริ่มก่อนดีครับ
ครูแดนว่าไงครูแดน
ก็ มีเรื่องของไอ้เนี่ยครับ พวก เนี่ยบางทีบางคนลืมบ้าง มีโซ่ลืม กล้องลืม pattern นะฮะ
ขึ้นระหว่างโซ่กับกล้อง
แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยกระโดด